ทางทีมของ Digimusketeers เข้ามาดูตั้งแต่ว่าคนเหล่านี้เขาอยู่ใน Google Platform ปกติแล้วค้นหาด้วย keyword คำประมาณไหน หรือมีความสนใจมี interest อะไรใน Facebook หรือแม้กระทั่งอยู่ใน YouTube เนี่ยเขาอยู่ในช่องไหน การที่เรามีข้อมูลมากนะครับจะทำให้เรามีความสามารถที่จะยิง ad หรือยิงโฆษณา มีความแม่นยำและตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ชื่อโรจน์นะครับ ชื่อจริงว่าภคศุภ เพ็ชรดีนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Digimusketeers ครับคำว่าบริษัท Performance Marketing Agency แตกต่างกับ Digital Marketing Agency อย่างไร Digital Marketing หรือ Online Marketing คือการที่เราทำการตลาดผ่านทางช่องทางออนไลน์ Performance Marketing นะครับก็คือการทำการตลาดผ่านทางช่องทางออนไลน์เหมือนกัน แต่เน้นนะครับไปที่การคาดหวังผลลัพธ์ได้ สามารถประเมินยอดขายล่วงหน้าได้ และมีการวัดผลอย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น ยิง ad ทั่วไปอาจจะยิงแค่มีคนเห็นจำนวนเท่าไหร่ มีคนคลิกเท่าไหร่ มียอดไลค์ยอดแชร์เท่าไหร่ แต่การที่ทำ Performance Marketing เนี่ยนะครับคือมีคนคลิกแล้วต้องเกิดการซื้อจำนวนเท่าไหร่ แล้วนะครับค่าโฆษณาเนี่ยที่เราลงไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำยอดขายได้เป็นกี่เท่าของจำนวนเงินโฆษณาที่ลงไป อันนี้คือการทำ performance marketing ครับ Hijack Data นะครับลองเปรียบเหมือนสุภาษิตจีนละกัน ก็คือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มันเป็นตัวที่ทำให้เรารู้ทิศทางว่าเราจะโปรโมทสินค้าอะไร ยิงโฆษณาหาใครในรูปแบบไหนและทำอย่างไร สมมุติว่าผมมีร้านขายยีนอยู่ ผมต้องการที่จะโปรโมทกางเกงยีนออกไป ถ้าเกิดว่าผมโปรโมทให้กับกลุ่มคนกลุ่มแรกที่มีความสนใจหรือมี interest ในกางเกงยีนเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าคือเป็นคนกลุ่มใหญ่ ในทางกลับกันนะครับ สมมุติว่าผมทราบว่าคนคนนี้นะครับเคยซื้อแจ็คเก็ตยีนไปก่อน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเห็นโฆษณาที่เป็นกางเกงยีนเข้าชุดกับแจ็คเก็ตยีนที่เขาซื้อไปนะครับ โอกาสขายนะณเวลาเวลานั้นเนี่ยมันย่อมมีมากกว่า นั่นหมายถึงว่าแบบแรกเนี่ยการใช้เงินโฆษณานะครับหาคนที่ชื่นชอบยีนทั้งหมดอาจต้องใช้เงินโฆษณาจำนวนระดับหนึ่ง แต่ในกรณีที่สองคือเราส่งเฉพาะคนที่มีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสซื้อสินค้าของเรา การที่เรามีข้อมูลมากนะครับจะทำให้เรามีความสามารถที่จะยิง ad หรือยิงโฆษณา มีความแม่นยำและตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลยนะครับข้อที่ หนึ่ง ก่อนที่จะลงงานโฆษณาทุกๆ ครั้งเนี่ยเราต้องไปทำการ research คู่แข่งในตลาดว่าตอนนี้เขายิง ad โฆษณาแบบไหน เขียนข้อความประมาณไหน เก็บรวบรวมข้อมูลชุดนี้ไว้นะครับมาพิจารณาวิเคราะห์ก่อน ข้อ สอง เรามาดู Data เก่าๆนะครับที่ทางบริษัทเราเคย run ถ้าเป็นสินค้าหมวดหมู่นี้ต้องเป็นลักษณะหน้าตาประมาณไหนนะต้องเป็นรูปซ้ายหรือรูปขวา mood and tone เป็นอย่างไร และข้อสามนะครับคือเราข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง มาเปรียบเทียบกัน พยายาม compare กันให้ออกมาเป็นชิ้นงานโฆษณาที่ดีที่สุดณเวลาเวลานั้น ข้อ สี่ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือหลังจากที่เรา run โฆษณาไปแล้วเนี่ยนะครับเราต้องมีการตั้งเงื่อนไขให้กับชิ้นงานโฆษณาแต่ละชิ้น ถ้าเกิดโฆษณาที่ดีอัตราการคลิกมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เห็นโฆษณา และหลังจากที่เขาคลิกแล้วอัตราการซื้อไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นต้นเราก็จะได้ชิ้นงานโฆษณาที่ดีที่สุดที่สามารถส่งให้กับลูกค้าของเราได้ครับ ในส่วนของ online Targeting เนี่ยก็มีความสำคัญ เพราะตัว online Targeting เนี่ยจะช่วยเสริมให้โฆษณาของเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นยิงตรงไปกับกลุ่มเป้าหมายทำให้อัตราการซื้อสูงขึ้น เรามีทีมวางแผนนะครับที่จะเข้าไปคิดวิเคราะห์ หรือทำการ research ตั้งแต่แรกนะครับว่าคนลักษณะไหนที่จะมาเป็นลูกค้าของเรา ซึ่งคนลักษณะนี้เขามีพฤติกรรมหรือมี persona ในโลกออฟไลน์ยังไง แล้วเราสามารถ turn เขาเหล่านี้กลับมาในโลกออนไลน์ได้อย่างไร คือทางบริษัทเราเนี่ยมีการทำ dashboard นะครับ เป็นการให้ทางทีมของเราเนี่ยเข้าไปมอนิเตอร์นะครับหรือตรวจสอบโฆษณาเป็นแบบ real time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพื่อให้เรานะครับและลูกค้าของเรามีความมั่นใจได้ว่าชิ้นงานโฆษณาต่างๆนะครับหรือการ targeting ต่างๆเนี่ยจะมีความแม่นยำส่งตรงนะครับและเมื่อเกิดปัญหาใดๆก็ตามที่ไม่ไปเป็นไปตามแผนหรืองานที่เราวางเอาไว้เนี่ยก็จะมีคนคอยปรับเปลี่ยนหรือ optimize ต่างๆ ให้เป็นตาม เค พี ไอ ได้ครับ We are Performance Agency เพราะพวกเราเนี่ยเชี่ยวชาญการทำการตลาดแบบ Performance Marketing นั่นเองครับ